วันนี้ตะวันมาทำอะไรคะ ระบายสีใช่ไหมคะวันนี้วันนี้ตะวันทาอะไร อ๋อเหรอคะงั้นตะวันทาสีอะไรบ้างคะระบายสี สีแดงตะวันทาอะไร เค เอฟ ซี ทาจานเหรอลูก ทาพิซซ่า อ๋อจานค่ะจาน จานมีน่องไก่ด้วย ค่ะมีไก่เอาทาสีทาสีแล้ว โอ้อร่อยจังเลยให้คุณแม่ทานด้วยนะ อร่อยไหม อร่อย ค่ะของปองตอนเช้าเรามาอีกหนึ่งชุดขากลับทำไมเราเปลี่ยนเป็นชุดนี้เนาะ เสื้อเปียก สวยจังเลย อ่าเรารออาหารเรารออาหารนะ ตอนก็ทาสีระบายสีสวยจังเลยระบายระบายสีรอ คนเก่งของคุณแม่ วันนี้วันนี้ตอนจะนอนกับใครคะ อ๋อนอนกับอาขุน นอนกับอาขุนหลานอาขุนเนาะ หลานอาขุน นอนกับอาขุน สบายคุณคุณนางละตอนนี้ คุณนางนอนคนเดียวสบายละ ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนางจะไปกรุงเทพกับคุณแม่นะตะวันไปไหม อ๋อตะวันไม่อยากไปกรุงเทพถ้าอย่างนั้นก็ให้คุณนางไปกับคุณแม่สองคนโอเค เอาคุณนางคุณนางก็อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนไงคะ คุณนางอยากไปเที่ยวกรุงเทพ ค่ะ รอรอ เก่งจังเลยระบายสีโอ้สวยสวยสวยเก็บดีๆหมดยังอ่ะมันมีกี่สีคะ มีสีเขียวด้วยอ่ะระบายดีๆค่ะ